น่าต้องยอมหนูเพราะหนูมีเปย์มากกว่านะ
อ๋อ
แต่บางคนเขาก็เลือกน้อยหนาเพราะว่าเขาบอกหนูว่าเขาว่าปู101รวมเลยร้อย ปลากรอบไม่ต้องคิดเงิน
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้อยู่ที่อ่าวประจวบนะครับนี่บริเวณสะพานสลานวิถีนะครับ นี่นะสะพานสลานวิถีนะครับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะมาถ่ายเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกอีกแล้วนะครับนี่ผมให้ดูบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้านะครับนี่ตอนนี้มาตั้งร้านกันนะครับ ก็ถ้าท่านไหนที่มานะครับมา เที่ยวประจวบนะมาที่อ่าวประจวบเนี่ยของกินเพียบบอกเลยนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะเก็บบรรยากาศ รอบๆมาให้ชมกันนะครับนี่ตรงนี้เอาใกล้ๆร้านเจ๊เล็กก่อนนะครับก็จะมีนี่ อันนี้เป็นปลาหมึกย่างนะโหมีหลายอย่างนะครับ นี่นะครับมีน้ำด้วยนี่น้ำนะครับ นี่อันนี้ร้านเจ๊เล็กนะครับเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกตอนนี้ลูกค้ารุมล้อมนะ ไม่ใช่มีเฉพาะแค่หน้าร้านนะครับอยู่ริมอ่าวก็มีนะครับนั่งชมบรรยากาศ
ทำหนึ่งโอ้โหได้แมงดาเป็นตัวลูกจ๋า
นี่นะครับ
กินน่ะเหนื่อยแค่ทำยังเหนื่อยแทนคนกินเลย
ครับ
อือฮะโอ้ รวม100แล้วว่า
นี่ มาลุ้นกันคลิปนี้จะมี เมนูเด็ด สลัดตีขนาดไหนนะครับ <laughs>
นี่ขนาดไม่ได้เปิดแมสดูนะมอก <laughs> ดวงตาบ่งบอก มอก <laughs> ค่ะลูก หนูแล้วมันไม่มีนี่หนูไหลลูกค้าเป็นข้าวโพดนะคะ ไหลตามไปด้วยกันไม่ใช่ ใส่พวงหมดไปแล้วคุณเอก
ครับ
ค่ะคุณปลายแป๊บเดียวนะคะคุณปลายค่ะ เดี๋ยวจับอีก3บินแป๊บเดียวละค่ะ คุณปูกับ ค่ะแล้วคุณแต่งใส่ถุงใส่ถ้วยคะ ได้จ้ะได้จ้า
ใส่ถุงขอถ้วยนะครับ
นะ ฮะ
หนึ่งตัวนะครับปูม้า
ปั๊บ
กุ้งสด นางลม หอยแครง นะครับนี่ดูในครก
ลูกเก็บกล่องนี้ไปข้างหลังไปลูกไป บางท่านนะคะ จากเป็นคนไม่เคยคอยใครเลย มาติดใจลีลาหนูเรียบร้อย2 ชั่วโมงผ่านไปเปลี่ยนกะกับคุณลูกมาเฝ้าแล้วก็ยังไม่ได้
<laughs>
เสร็จทุกรายค่ะใครมายืนดูหนูเนี่ย คือมันไม่น่าเบื่อค่ะ เรียบร้อยค่ะใส่ถ้วยแล้วถุงคลุมใส่ถุงเอาถ้วยไปโอเคจ้ะ
นี่ อยากให้มาชมกันที่ร้านนะ มาชิมยำมาชมกันที่ร้านนะครับ
ได้ทั้งหมดนะคะ เราเนี่ยใช้ถ้วยเท่านี้เราก็ถือว่าสวยหรูแล้วเราไม่ต้องไปใช้ถ้วยมันแพงเกินพอมันแพงๆเนี่ยเราจะแถมลูกค้าลำบาก แบบนี้50 ใบ80 บาทถ้าแบบมีฝา25 ใบ100 กว่าบาท ถอยดีกว่า เก็บเงินไว้แถมซื้อของแถมลูกค้า ปีใหม่ก็มีของแจกช่วยของชุด
นี่ปีใหม่ก็มีของแจกนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา วันเกิดแจก ปีใหม่แจกวันแม่แจก ลูกค้ารอนานๆบ้าๆเขียน สลักชื่อไว้หลังนามบัตรแจก เขาแฟนหนูมาใครจับถ่ายรูปได้แจก
แจกนะครับคลิป
ว่าจะเลิกกิจการอยู่เนี่ย
<laughs> มีแต่แจกกับแจกนะครับ
ที่เอ่ยมานี่ของจริงหมดเลยนะคะ เพราะว่าเรา happy ลูกค้ารักเราเราก็รักลูกค้า ให้ลูกค้าย่องมาแบบลุ้นๆนะเฮ้ยวันนี้มันแจกไหม
<laughs>
170ลูก ขอบพระคุณค่ะ คุณต้องค่ะ
นี่ลูกค้าขอบินกลับนะ
ไม่นานไม่นานค่ะ
ขอบินกลับนี่ไม่ใช่อะไรนะจะเอาเพิ่ม
เพราะว่า มีจ้ะ จ้า จ้า ได้ค่ะ เดี๋ยว ทานเสร็จหนูรบกวนเอาให้หนูหน่อยนะ หนูน่าอยากเอามาเอาใจลูกค้าบรรยากาศทะเลก็ต้องมีเสือนั่ง
<laughs>
แต่อันนี้ผืนใหญ่อยู่สีแดงอ่ะ เอาจานแบ่งที่ชุดจ้าเรามีให้ เรานะเอาใจได้เราเอาใจเลย ของลูกเป็นกุ้งสดหรือสุก โอเคเพราะว่าเห็นจดสดนี่แหละนะ
เพิ่มอีกกี่อย่างครับเนี่ย
ยำรวมทะเลสดนี่มันมีปูม้าไหมคะ
จ้า
ปูม้ามีดิ
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะ
เนี่ยเรามาเอาใจหมดละอะไรไม่เหนือบากกว่าแรงรู้ไหมคะเด็กล้างจานเนี่ยเจ๊เล็ก
เป็นยำปูม้าไข่ปูเอาไหม หนูว่าเพิ่มยำปูม้าไข่ปู
เพิ่มอีกกี่อย่าง
จ๋าคุณปูถือไว้
เพิ่มอีก2อย่างนะครับ
จ้าคุณปูถือไว้นั่นแหละนะ
เป็นทั้งหมดกี่ปีนี้
มีจ้าน้อยนา
5อย่าง5เมนูนะครับ
จ้าคุณปูถือไว้
ลูกค้ายืนรอนานเนี่ยยืนรอแล้วอดใจไม่ไหวเอ้ยเอาเพิ่มดีกว่า
จ้า อะไรลูกจ๋า นี่เอาลูกเอาถาดเอาจานเอาตะกร้าให้พี่ไปสิลูก
นี่มาให้มาดูเจ๊เล็กซอยกันนะครับ นี่มาซอยกันซอยกันเอาไปแล้วไม่ซอยแล้ว
จ้า มันรำคาญคุณเอก
นี่นะ
ของลูกไม่ได้แยกน้ำ โอเคค่ะ เพราะบางท่านนะไปแยกให้บางท่านก็ไม่ชอบแยกนะ ยืนเขย่าต่อหน้าต่อตาเทรวมต่อหน้า
ถั่วพูนะครับ
อันนี้ถั่วพูกุ้งสดค่ะคุณเอก70 บาท
ถั่วพูกุ้งสด70 บาท
ถ้ากุ้งสุกจะ100 นะคะ
ถ้าเป็นกุ้งสุก100นะครับ
ใจรักนะบ้าแค่ไหนก็ต้องใจรัก ไม่งั้นมันไม่ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะหนูบอกให้ ความบ้าต้องมีนะคะ พี่เตรียมของเองยังร้องลั่นบ้านเลยว่าเตรียมยังไงก็ไม่เสร็จ <laughs> แต่ลูกค้าเราเยอะไงฮะ เอาสู้อีกตั้ง เดี๋ยวนี้พอนอนหลับนะคะตื่นเช้ามาอะไรเช้าอีกแล้ว
โอ้ตัวนี้
สดนะคะคุณเอก
สุดเลยนะครับ
จริงๆไม่เราไม่ยอกันนะคะ
โอ้ยไข่ชมพู
เราไม่ยอกัน นะคะ แน่นเนาะ
นี่นะครับโลกนี้เป็นสีชมพู
แต่ก่อนนะคะน้อยหนาชอบกินมาก
โอ้นี่แบบ
เดี๋ยวนี้หนาเห็นแล้วบ๊ายบาย มันเมินนะลูกมันไม่เอาเลยอะ แน่นมาก
ฮะ
ลูกไม่ทานปูม้าไม่ทานเป็นก้ามปูเหรอลูก โอเค นะพอใครจะหนีด้วย งั้นเจ๊เล็กใส่ไข่แดงให้ลูกสองฟองนะ จ้ะ เราค้าขายเราอะไรดูน่าทานลูกดูแลไป มันจะไปเสียหายตรงไหนล่ะฮะ สอนลูกเสมอนะตราบใดที่ถ้าแม่แก่แล้วลูกมาขายยำแทนแม่เนี่ย ต้องแถมลูกค้าบ้างนะลูก ไม่ใช่เก็บเงินไปเปย์หนุ่มอย่างเดียว
<laughs>
ตัวร้ายเลยแหละเนี่ย
อ๋อน้อยหน่านี่สายเปย์
นะ บางทีเจอหนุ่มชอบคนเดียวกัน นาบอกว่านาขอแม่ก็ขอ
<laughs>
สุดท้ายเป็นไงนาต้องยอมหนูเพราะหนูมีเปย์มากกว่านะ
อ๋อ นี่เจ๊เป๊มีหลายมีอะไรนะมีเปย์หลายอัน <laughs> นี่เจ๊เล็กมีเปย์เยอะกว่า
สรุปแล้วพูดเล่นทั้งหมดแล้วค่ะ
ครับ อันนี้หยอกกันนะ
อันนี้แมงดา
ไปแม่ก็แพ้ดิแม่เลยต้องยอมอะ
<laughs>
แต่บางคนเขาก็เลือกน้อยหนาเพราะว่าเขาบอกหนูว่าเขาไม่อยากทำลายวัตถุโบราณ
ไม่เขากลัวไง
กลัว
เขากลัวติดคุก
ตำรวจจับ
ใช่เขากลัวตำรวจจับ
เนี่ยยำแบบนี้ยันมืดน่ะลูกค้าจะไม่ให้หนูอารมณ์ดีให้รู้กันไปสิฮะ
นี่
ทานยอดมะพร้าวบ้างไหมเอ่ย
เค ยยืนบ่ายสองทะลุ4
นะ
ทุ่มมาแล้วนะครับ
เนี่ยพอหลังว่าหน้าลูกมานะเห็นทั้งโต๊ะลูกชอบอะไรลูกบอกเจ๊เล็กนะ
ยำอยู่ร้านเดียว
พอเราอะใส่นู่นนิดนี้หน่อยมันน่าทานพอเฟอร์นิเจอร์มันเยอะไปมันก็ไม่อร่อย นะ100 2 3 300 บาทลูกจ๋า
300 บาทนะครับ
จ้าแต่ที่มือนี่100 เดียว
นี่100 บาทนะที่มือ
แมงดา130แล้วก็ ยำถั่วพูกุ้งสด70 300ถูกต้องนะ โอ้อันนี้ลูกค้าสั่งหนึ่งตัวลูก
นี่หนึ่งตัว
นะคะของ
แมงดาไข่แน่นหนึ่งตัวนะ
จ้า โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ นาบินของคุณพี่ที่มาชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ชุดใหญ่
มีนามว่าอะไร ฮะ อ๋อ
มาชุดใหญ่ไฟกระพริบ
คุณบุ๋ม
ได้ยินแว่วๆนี่นะ
จ้าใช่ค่ะ มีค่ะชุดละพันก็มีนะคะ
ชุดละพันก็มีด้วยโอ้โห
จ้า ช่วงนี้คลอดง่ายค่ะ
ครับช่วงนี้มาเยอะตั้งแต่ปักหลัก
จ้า
Channel ลงไป
ใช่ค่ะนะคะอย่าลืมไปกดเลิกติดตามโอ้ยติดต
เอ้ย <laughs> ห้าม
ามปักหลักนะคะ
ครับไม่ข้ามโฆษณานะ
จ้า
<laughs> นี่ คลิป
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะจะมีชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บ
คุณเอก
นะ
โอ้โหภาพสวยมากตอนนี้เนาะ
ภาพสวยมากนะครับ ลูกค้าใช่ไหม ยำอ๋อยำ
ยัง
<laughs>
ทะเลสุก แป๊บนะคะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะรีบต่อคุณปูกับคุณพึ่งแล้วนะ จะไม่ได้ยินขำกับช่อง YouTube อย่างเดียว แต่ทีนี้อันนี้ลูกค้าไปเช็คอินโรงแรมอยู่
อ๋อลูกค้าไปเช็คอินอยู่
ไม่ทำไว้เดี๋ยวก็ได้หัวหลุดกันไปข้างอะนะคะ
ครับอ๋อบินนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอเค
นี่
คืออันเนี้ยลูกค้ามาหน้าร้านรับเองกับมือ
ไข่แมงดา
เพราะอะไรมือหนูใส่ชื่อไว้เลย
นี่อันนี้เจ๊เล็กรับเองเลยครับ นี่เดี๋ยวรอชมชุดใหญ่ไฟกระพริบ ปลิบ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  <laughs> น่าแซวน้อยน่าแซว หลอดขาดหลอดขาดไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บ นี่ตอนนี้เจ๊เล็กใช้สมาธิอยู่นะครับ
จะรำคาญไฟกระพริบเนี่ย
<laughs>
คุณปูหนูยังไม่ได้อ่านบิลคุณปูนะคะคุณปูเผ็ดประมาณเผ็ดกลางทั้งหมดแยกน้ำเหรอคะ จ้า
ขับรถเร็วนะ
แขนยาวไม่พอ ก็ขยับ
นี่ครับตอนนี้วิ่งยำนะครับเจ๊เล็กวิ่งยำแล้ว
แม่ดูให้ลูกจับคลุกนะลูกเงยหน้าให้แม่หน่อย อันนั้นนะ จับคู่ให้ก่อนลูกให้แม่ตะไหลยาวไปแล้วนะลูก
นี่นะครับคลิป เจ๊เล็กส้มตำยำสามครกชุดนี้มีแต่บินเจ๋งๆเด็ดๆบินเมนูโดนๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ถุงนี้เบอร์ใหญ่กว่าปกตินะคะ
อันนี้เบอร์ใหญ่กว่าปกตินะครับ
เราต้องทราบกันดีอยู่แล้วขายอยู่บ่อยๆอ่ะนะ เพราะอันนี้คือแมงดาหนึ่งตัว
ครับ นี่แมงดาหนึ่งตัวถุงใหญ่กว่าปกตินะถุงนี้ โอ้นี่แบบ
ชุดหลังๆเนี่ยนะคะเลือกตัวเบ้งๆมาทั้งหมด
อ่ะ นี่ตัวบิ๊กบิ๊กเป้ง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 นะครับ โห นี่แบบ ถุงนี้
นี่ลูกจ๋า มันอตรอ ปูม้ากุ้งสุกไข่แดง
ปูม้านะครับ
ว่า
ครับ
ตอนนี้โคตรยำก็โคตรยำ
เอาแล้ว action นะครับนี่โอ้กล้ามปูมา กล้ามปูมาแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก ปูม้า นางรม
เดี๋ยวจะคุณพึ่งนะคะ หนูนะเป็นโรคอะไรไม่รู้ลูกค้าไม่ค่อยพูดเป็นโรคกลัวลูกค้า
หอยแครง
ถ้าใครคุยกับหนูอะ หนูรู้ลูกค้าที่เขาไม่ยอมคุยกับหนูอะเขารู้ว่าเดี๋ยวหนูหลอกให้คอยนาน ไม่คุยหลอกให้เจ๊เล็กกลัวดีกว่า คุณปลายเดี๋ยวมามีคิดตังค์ให้นะลูกจ๋า เดี๋ยวมามีบอกแล้วลูกก็จดนะ เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกแม่350แมงดาลูก ทะเลสุก100จ้ะลูก ตำข้าวโพด40นะคะ ปูม้ากุ้งสุกไข่แดงคิด คุณลูกค้าไปแค่100 บาทนะลูกจ๋า อือหือ มะม่วงข้าวโพด ไม่ล้าหรืออะไรคะอ่านไหม
ค่ะไม่ล้าค่ะ
ก็คือไม่
แซลมอนนะครับ นี่อันนี้ถ้าเป็นแซลมอนเจ๊เล็กจะให้น้ำแข็งไปด้วยนะครับเพื่อความสดใหม่
สามหอยกับปูม้าหนึ่งตัว
150พอลูกจ๋า ได้สิคะยินดีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จ๋า ได้สักครู่นะคะคุณลูก อยู่ร้านต้องบอกลูกว่าสักครู่นะคะ
แล้วถ้าอยู่บ้าน
อยู่บ้านบอกว่าแป๊บหนึ่ง
<laughs>
พร้อมลูกกระตามาด้วย
อื้อหือกล้ามปูนะครับ
ไหนคุณปูจะมีอะไรบอกจะได้พูดได้หมดเลยนะคะ
ครับ
จริงๆบอกหนูได้หมดเลยนะถ้าจะเปลี่ยนจะแปลงอะไรหนูเป็นคนไวบอกมาเลยนะหนูจะได้ ดูแลให้นะคะ
นี่
เอาตามนั้นเลยจ้ะ
เอาตามนั้นเลยนะครับ
น้อยหน่อเนี่ยไปแซลมอนไปมัดเฉยเลย
<laughs>
วันก่อนก็ยำของเจ้านี้ไปหยิบให้เจ้านู้นไปโลดหนู
ลูกค้าไปแน่เลย
ไปแนวเลย
ไอเราก็ยำเราชอบเช็คของถามน้อยหน่าแซลมอนไปไหนให้บ้านนู้นไปแล้วแหม ปวดหัวกันน้อยหน่านะ น้อยหน่าประมาณ 6-7 รายการลูกแป๊บเดียวเหรอลูกนะ เนี่ยอันนี้คู่กันแล้วนะคะ เนี่ยทำให้ลูกค้าทานก็เหมือนทำอาหารแล้ว
นี่น้ำยำ อันนี้ เป็นน้ำยำของแซลมอนนะครับ
ใช่ค่ะ อนุจ๋าเนี่ยคู่กันนะคะ
เพราะว่าถ้าเป็นแซลมอนเจ๊เล็กจะแยกไปเพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อจะสุก
จ้า จ้า
เพราะว่าของเจ๊เล็กเป็นมะนาวแท้นะครับมันจะมีปฏิกิริยาทำให้ ปลาเนื้อปลาสุกได้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ เป็นปูม้าสดนะคะ
เพราะว่า ครับ อ๋อบินนี้ของลูกค้าใช่ไหมครับ
ของคุณปูแล้วค่ะคุณเอก
อ๋อ อ๋อของคุณปูนะครับ
ค่ะ
นี่ เอาแล้วเจ๊เล็กตัดคุณปูทำไมอ๋อไม่ใช่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อือหือ
เราไม่ลืมไข่ปูนะคะ ซอสหน่อย
ส่งไปไหนอะส่งไปตรงนี้
นี่อันนี้ของคุณปูครบยังครับยัง
เนี่ยที่มือสุดท้าย
นี้ยัง
มือสุดท้ายแล้วนี่ครกสุดท้ายของคุณปูนะครับ
เนี่ยค่ะ
ทั้งหมด5เมนูนะครับ
ค่ะ เจมวิ่งอะนะบิดมาตา
<laughs>
ขอบพระคุณค่ะ เนี่ยชีวิตนะคะไม่มีเวลาไปซื้อตัวหนีบน่าสงสารนะคะ
ซื้อมาเยอะจังแต่ใช้แล้วไม่
<laughs> อ๋อซื้อมาเยอะใช้แล้วไม่เก็บ
หนูนี่แหละ หนูไม่เคยมีดีในสายตาลูกหรอก
<laughs>
ขนาดเป็นคุณแม่ที่ขยันขนาดนี้ ใช่ลูกครบ
ครบนะครับ
เดี๋ยวแม่บอกตัวเลขนะ หาน้อยหนาได้เลยค่ะ นะคะทั้งคู่ไม่ปลาร้า
ปลาร้าแมงดาไม่ปลาร้าค่ะ
จ้าแล้วปูม้าปลาร้ากุ้งสดนะคะหนึ่งรายการยำไปเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ใส่ถุงขอด้วยนะ
ได้ค่ะคุณพึ่งหนูขอคุณป้าหนึ่งครกนะคะ คุณป้าจะจองไว้ทั้งปีนะคะรุ่นคุณป้าเนี่ย
<laughs>
แก้ปู101รวบเลย100แซลมอน100ม่วงโพด40ปูม้าไข่ปู104ปลากรอบไม่ต้องคิดเงินคุณป้ามะเขือเทศได้ไหมคะ
ไม่เอา
ค่ะคุณป้าเอาอะไรบอกหนูมา
เอาผลไม้ตำผลไม้เอา
ข้าวโพด
ค่ะข้าวโพดไม่เอาแครอท
มะม่วงเอาไหมเอ่ย
มะม่วงไม่เอานิดเดียวพอค่ะไม่ต้องเยอะค่ะค่ะ
อ่ะ แป๊บหนึ่งลูก
ค่ะ
มันแก้ว
ค่ะนิดหน่อย
ยอดมะพร้าว
ค่ะ
จ้า
อ๋อไอ้นี่อะไรไม่เอาไม่เอา
ยอดมะพร้าว แล้ว
แล้วก็เอาผลไม้ค่ะ
จ้า
แล้วก็ใส่ปลา
จ้า เดี๋ยวนะ ปั๊บ เดี๋ยวนะคะปลอดภัยนะ
นี่เอาน้ำบัตรเจ๊เล็กไปกันเหนียวนะครับ
อืม
จ้า
ลงอักขระไว้นะ
จ้า จ้าโทรมาล่วงหน้าห้ามโทรแบบว่าอีกครึ่งชั่วโมงจะมาไม่ได้นะ
แล้วถ้าไม่ปรับตัวไม่ทัน
ถ้ามาต้องมารอ จ้า
ใส่ถ้วยค่ะตอนนี้
จ้าเผ็ดน้อยนะคะ
กระเผ็ดปานกลางค่ะ
เผ็ดปานกลางนี่แหละนะคะ
ค่ะ
โชคดีนะคะ แล้วก็โรยประกอบมาคุณป้า70 บาทลูกไม่ใช่70คุณป้า 40ค่ะ
40
นี่40 บาทนะครับ
ค่ะประจำ นะ ผักโรยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จ้า
ใส่ถั่วด้วยค่ะใส่ถั่ว
คุณป้าขาคุณป้ามาหาน้อยหน่า
นี่
ค่ะไปหา
กุ้งแห้งก็ด้วยนะคะ
ใส่ถั่วด้วย
ค่ะ
จ้าคุณป้าเนี่ยคนพิเศษจะเลยมาปลอกแขนทุกครั้งนะคะ
นี่นะครับโอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก
จ้า
Channel ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะคุณพึ่ง
ก็ ปักหลัก Channel เราจะมาถ่ายทำร้านเจ๊เล็กเป็นประจำนะครับแล้วก็จะเก็บ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศ
คุณพึ่งค่ะ
สนุกๆนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกัน
เดี๋ยวหนูดูแลเลยนะ
นะครับ ยังไงฝากกด Subscribe กดแชร์นะครับ ให้กับปักหลัก Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กุ้ง